ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aummer Channel นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาตบเด็กฝึกงานหรือว่าน้องภูมินะครับถึงบ้านเลยนะครับก่อนที่เข้าไปดูคลิปนี้ครับคลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ครับหูฟังจาก Plextone ครับเป็นบลูทูธนะครับใช้ได้ทั้ง Android iOS และก็รวมถึง พี ซี นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างจะราคาถูกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกทีนะครับก่อนที่เข้าไปดูคลิปนี้ครับผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้น้องภูมิก็ถือกล้องให้ผมอยู่นะครับทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมานั่งเล่นตรงนี้กันเลยนะ เอาแล้วไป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  เป้ง เป้ง ผมไม่โดนหัวปะ ไม่โดนหุย เอาว่า ตึงเกินปุ่มปะ มา โอ้ตาย เกาะไม่มี เกือบปิวแล้วหนึ่งเมื่อกี้
จริง
ผมไม่เข้าหัว สวย <laughs>
อาจจะวิ่งอะโชว์สเต็ปเลย
มาแล้วจ้า เสียวว่ะ เฮ้ยน้องภูมิผิวกว่าเดิมว่ะเอาว่ะ
นี่ เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยน้องภูมิเป็นลิงว่ะ อ๋อพี่ทำไมควงปืนไม่ได้วะ ควงปืนไม่ติดวะ ออดีเซิร์ตยิงไปละกันตรงนี้เสียงอยู่ด้านหลัง โอ้โหไม่เข้าหัว ไม่เข้าหัวเลยช็อตนี้จุกก่อน
เอ้ยติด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 
ติดเขือ มาหลังแล้วมาหลังแล้ว โอ้โห เสียงเบ็ดโคตรแน่นอ่ะ โอ้โห damage แดงฉาน Aummer เมื่อกี้ ก่อนน้องภูมิน่าจะปิวนะ พันยาก่อนไหม
ก่อนก็ได้
มา ต้องบอกก่อนนะครับผมไปเล่นตัวนั้นไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีบัตรนะครับ โอ้โหไม่เข้าหัววะ
อะไรแตกๆวะพี่
โอ้โหไม่ติดหัวว่ะ พยายามลากขึ้นแล้วนะ
ติดเหมือนกัน
เริ่มเข้ามือแล้ว
ดีเพราะหูฟัง
น้องภูมิอยู่ไหนวะ เกือบ โอ้โหไม่โดนว่ะ ไม่โดนอีกแล้ว ถือว่าเสียงแน่นดีนะครับทุกคน จุกก่อนจุกก่อน พันยาก่อนใช่ปะ
เออใช่
ได้ได้ พันเลยพันเลย
โอ้ย ไม่มี อ๋อเออ
เอ้ยพี่ค้างอะไรวะเนี่ย
เออไม่มีเลือดแล้วไม่มียาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ หมดยาวเหรอ
หมดแล้ว
หุ้ยเอาวะ หัวแตกเลยเมื่อกี้ เออ
เฮ้ย
อุ้ยหัวเม็ดนึงอยู่นะ
โดนหัว
หุ้ยมือลั่น เฮ้ยติดคือ
เฮ้ยตาได้วอไม่ติด
ไม่ติดคือ เล่นยากเหมือนกันนั่นน่ะ เอ้าเมื่อกี้ก็โดนหัว
ไม่ตาย
น้องภูมิเหลือเลือดสี่เปอร์ทุกคนโอ้โห อะไรวะเนี่ยเหลือเลือดแค่สี่เปอร์ เกมตัดสินของน้องภูมิ
เออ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 
ไม่เข้าหัวอีกแล้วครับ Aummer ช็อตนี้ เฮ้ยกดเข้ากันตั้งค่าเฉยเลย
อ๋อไม่ติด
ไม่ติด เราต้องเดินยิงแบบวะเนี่ย ปืนชักแม็ก โอ้ยเกือบแตก
เฮ้ยไม่ตาย
พันยา
เออมันจะ
มันต้องเข้าไปหากันด้านในหรือเปล่า
ด้านด้านในกันด้านใน
ไปด้านในดีกว่า
เฮ้ยบักไอวอ
ไปกันบอเหรอ
เออ
ได้ยัง
ได้ละ
ไม่เข้าหัวอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนหัว้
เฮ ย สัญญาก่อนละกัน โอ้โหไม่เข้าหัวจริงว่ะ โอ้โห เมื่อกี้ออกสองเมตรนะแต่ผม แต่แตกนะครับเมื่อกี้อัดตัวแตก ลูกซองล้านเม็ดคนไม่ได้ ทำไมกดไอวอลไม่ติดวะ
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย ก็เก่งเกิน
บูยา
ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน โอ้หูฟังอะไรวะทำไมฟังไม่รู้เรื่องเลยแยกซ้ายขวาก็ไม่ออกแม่งเอ้ย
นี่น้องภูมิใช้หูฟังรุ่นนี้สิ Plextone G ห้า ใช้ได้ทั้งคอม มือถือ รวมไปถึง iOS ด้วยนะ แต่ต้องมีสายแปลงนะครับ และต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่เป็นแฟนคลับช่อง Aummer นะครับ จะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วย เพียงเพื่อนๆอีกพิมพ์ไปว่า P L E X Y U T T A ก็ได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาหูฟังมาให้น้องภูมิก่อน
เฮ้ยพี่อุ้มหูฟังเสียงเบสโคตรดีเลยอ่ะแยกซ้ายขวาโคตรดีเฮ้ยมีรับประกันไหมเนี่ยถ้ามันพังเนี่ย
สินค้ามีรับประกันแหละน้องภูมิหนึ่งปีเลยนะ แต่ตอนแกะจะต้องถ่ายกล้องก่อนนะ
เฮ้ยโคตรดีเลยว่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็ฝากช่องน้องภูมิด้วยนะครับ
ครับช่อง เอ ดี แอล นะครับผม
อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ก็ขอโทษนะครับที่กล้องมันมืดนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในมุมที่ค่อนข้างจะเออแสงเข้าไม่ถึงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะกล้องก็ไม่ดีด้วยนะครับ ก็อาจจะเห็นภาพอะไรไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย